ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญคุณจรูญพร ปรปักษ์ประลัยค่ะ
นักเขียนนักวิจารณ์ คนเขียนบทละคร
ครับ ครับสวัสดีครับ ไป ครับสวัสดีครับบทกวีชื่อ แด่มิตรสหายในห้องหับความทรงจำของกาลเวลา จะไม่มีคำว่าศรีบูรพาและรพีพรนะครับในบทนี้ครับแต่ว่าระลึกถึงท่านแล้วก็รู้สึกว่าท่านร่วมอยู่กับเรานะครับ มิตรสหาย จงเสพสำราญกับมิตรภาพเถิด ดื่มด่ำคำกวีและดนตรีในดวงตาของกันและกัน ปรนป้อนความสุขให้แก่กันก่อนต้องแยกจากกันไป กลับสู่โลกอีกใบของแต่ละคน มิตรสหาย จงเปิดรับทุกส่วนเสี้ยววินาทีอันล้ำค่า วันเวลามหัศจรรย์ แห่งการพบเจอ อดีตบรรจบปัจจุบัน พบปะผู้ร่วมการ และผู้เป็นของขวัญแห่งวันพรุ่ง มิตรสหาย จงอย่าหลงลืมญาติมิตรผู้มาก่อน จิตวิญญาณที่ยังโลดเต้น จากกายเก่าสู่กายใหม่ อุดมการณ์ความใฝ่ฝันการสรรสร้าง สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น รินสักจอกให้พวกท่าน แล้วจิบดื่มปณิธานที่ท่านส่งมอบ กัดกินผลงานอันล้ำล้นเลอค่า เรียนรู้เติบโตขึ้นด้วยจิตใจอันยิ่งใหญ่ เฉกเช่นเดียวกับท่านเหล่านั้น มิตรสหาย จงจดจำห้วงขณะนี้ ผ่านพบเพื่อทิ้งรอยประทับ อีกไม่ช้าเราคงต้องจากกันไปตลอดกาล แต่วันนี้จักอยู่เป็นนิรันดร์ ในห้องหับความทรงจำของกาลเวลา ขอบคุณครับ
ค่ะ